สวัสดีครับผมอาร์มครับศิวกรสุใจ
สวัสดีครับผมคุณ ยภพครับ
น่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะจบมสามนี่เลยครับเพราะว่ามันรู้สึกว่า กำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆแล้วก็ รู้สึกไม่อยากจบ ครับ
ส่วนผมนะครับ คือช่วงที่เราเจอกันแรกๆครับ ที่แบบมีความสุข และตอนนี้ก็น่าจะได้จากกันโดยเร็วครับ
คำถาม
สวัสดีค่ะฉันเอ๋ยมึงเอ้ยกูสวัสดีก่อนดิ สวัสดีค่ะฉันเอ๋ยสุกัญญา
สวัสดีค่ะดิฉัน ขนมจีนกมลชนกค่ะ
มีคำ
อยากขอบคุณเพื่อนทุกคนค่ะขอบคุณที่คอยเตือนคอยสอนเวลาทำอะไรไม่ดีหรือทำอะไรผิดพลาดไปค่ะ
เพื่อนทุกคนเหมือนกันค่ะคือแบบถ้าไม่มีเพื่อนทุกคนก็แบบเออไม่ได้จบในวันนี้
สวัสดีครับก้าวครับ
ผมบอสครับ
ขอคิดก่อนนะ ถ้าจบออกไปแล้วก็ขอให้เพื่อนๆเจอสังคมที่ดีๆนะครับ
ถ้าจบออกไปแล้วผมก็อยากเห็นทุกคนประสบความสำเร็จนะครับได้มี สิ่งที่ดีมีการงานที่ดีครับเดี๋ยวผมจะนั่งรอดูครับ
ไม่ค่ะสนุก
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร ไม่รู้ว่าโลกความจริงของเรานั้นเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด อาจไม่สำคัญเท่าไร เท่าวันที่เราได้เจอได้คุยได้อยู่ใกล้กัน ให้เธอลืมโลกที่กว้างใหญ่ลืมมันไปให้เหลือแค่เพียงเราเก็บทุกความสุข
ออกเดินทางมาตั้งไกลแสนไกลเจอผู้คนมากมายหลายหลากอยู่แค่เพียงข้ามวันพอสว่างรุ่งสางก็ต้องจากต่างต้องออกเดินทางไปอีกไกลแสนไกลถ้าฉันจะฝากความรักไว้ที่เธอ เมื่อเธอเดินทางให้เธอติดตัวไว้ ว่ามีคนคิดถึงเธอ แม้ห่างกันเท่าไหร่ ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน ก่อนลาบอกกันก่อนได้ไหม ไม่ว่าไกลเท่าไรเรายังจะคิดถึงกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา แต่ใจไม่ร้างลา ไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน
ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม สามทับสี่ทุกคนนะคะ คุณครู ratree see-ngam แล้วก็คุณครูสุพัฒน์อ่อนสวงนะคะในฐานะที่เป็นคุณครูที่ปรึกษานะคะต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่จับสลากได้นะคะเป็นรุ่นที่ เรียนมาแล้วหนึ่งเทอมนะคะแล้วก็มามาอยู่ด้วยกันเนี่ยตอนเทอมที่สองนะคะก็อยากจะบอกนักเรียนว่า เป็นเด็กที่มีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็มีความตั้งใจสามารถที่จะพัฒนาได้นะคะแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีความตั้งใจมุ่งมั่นนะคะที่จะ มองถึงอนาคตของตัวเองแล้วก็ไปให้ถึงความฝันที่เราฝันไว้นะคะก็อยากจะให้คุณครูสุพัฒน์ได้อวยพรนะคะให้พรกับลูกๆม สามทับสี่ทุกคนค่ะ
<laughs> ค่ะก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนการสอนเนาะครั้งสุดท้ายที่อยู่ในระดับม สาม เรายังมีจุดมุ่งหมายต่อไปอีกก็ขออวยพรให้สามทับสี่เนาะยี่สิบเจ็ดคนนะมุ่งมั่นตั้งใจเนาะยังมีโอกาสต่อไปอีกแล้วก็ให้โชคดีทุกคนใน โอกาสต่อไป จบได้ด้วยพร้อมกันนะได้ด้วยความสมหวังนะมีอะไรนะมีความสุข มีอะไรมีความสุขมี อะไรอีกนะ มีเงินมีทอง <laughs> เฮงเฮง
มีสุขภาพสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ ไอ ไอ คิว ดี อี คิว ก็ต้องดีด้วยก็ต้องขอบใจทุกคนนะคะที่มาอยู่ด้วยกันสามปีเนาะแล้วก็มีทั้งทุกข์สุขด้วยกันก็วันนี้ก็พบกับพวกเราเพียงเท่านี้ค่ะ
อ่า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โชคดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย